สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 3 ของคอนเทนต์การเตรียมตัวเปิดร้านแบตนะใน EP แรกและ EP ที่ 2 ได้กล่าวถึงในเรื่องของทะเบียนพาณิชย์ นะแล้วก็เรื่องของภาษีป้ายนะการจดทะเบียนพาณิชย์ แล้วก็ EP ที่ 2 ก็คือในส่วนของการลงอุปกรณ์ต่างๆนะเดี๋ยว EP นี้จะมาเจาะในเรื่องของแบตเตอรี่กันนะอันนี้ก็จะเป็นหน้างานของร้านผมจริงๆนะที่ณตอนนี้มีแบตเตอรี่เข้ารับการชาร์จจากลูกค้าอยู่นะ ให้ดู อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ซื้อมือสองไปจากผมมีสติกเกอร์ นะอันนี้ทำการชาร์จฟื้นฟูให้ แล้วก็เก็บงานใช้เครื่องหม้อแปลงเก็บงานให้เขา อันนี้เพิ่งมาใหม่เมื่อเช้านะหิ้วมาวางให้ผมชาร์จนะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะที่เราจะลง ในร้านของเรานะจำนวนหรือ ชนิดของแบตเนี่ยก็จะอยู่ที่นะทำเลลูกค้านะทำเลแล้วก็ลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่เราจะขายนะ EP ที่ 2 ก็พูดไปบ้างแล้วนะแต่ทีนี้จะมาเจาะในเรื่องของการลงแบตเตอรี่นะอันนี้ก็คือแบตหน้าร้านผมจะมีไม่เยอะสังเกตดูเห็นไหมเอาเท่าที่เห็นเลยก็มีคือมีแค่นี้นะแต่ว่าลงบ่อยอาศัยว่าลงบ่อยเราลงทีละ 2 ลูกนะ2-3 ลูกประมาณนี้นะให้เห็นเลย แล้วก็แบตมือ 2 ก็จะวางอยู่บนนี้ข้างบนนี่แบตมือ 2มือ2นะ นี่ประมาณนี้ขายไปหลายลูกละเมื่อวานก็ 2 ลูกนะเป็นไซส์เก๋งแล้วก็ไซส์กระบะอย่างละลูกแล้วก็ของใหม่ขายได้ลูกหนึ่งนะบางรายการก็จะหมดนะเดี๋ยวจะเช็คสต็อกดูว่ารายการไหนหมดนะอย่าง GS เนี่ยขายไปเมื่อวานใส่รถ10ล้อนะอันนี้ผมจะพูดถึงในส่วนของนะแบตเตอรี่ที่นะขายนะ แล้วก็กลุ่มของรถนะรถยนต์ทั่วไปถ้าเป็นรถส่วนบุคคลก็คือเก๋งกระบะ นะปิกอัพเอย SUV รถตู้อะไรพวกนี้เขาจะมีแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่รุ่นมาตรฐานที่มากับรถนะ เดี๋ยวผมจะใช้ขาตั้งกล้องดีกว่านะภาพมันสั่นสักครู่นะครับเดี๋ยวผมไปจัดการก่อน จัดการเรียบร้อยสำหรับขาตั้งกล้องนะแบตเตอรี่ที่จะลงขายนะหน้าร้านถ้าเป็นแบตใหม่นะเราก็ทำการหา แหล่งที่เราจะต้องรับซื้อนะแหล่งที่เราจะต้องรับซื้ออย่างเช่นยี่ปั๊วหรือว่าร้านที่เราคุ้นเคยนะอันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของผมก่อนนะแบตเตอรี่ถ้าเป็นกลุ่มของ GS นะ GS แล้วก็ตัว 3K บางรุ่นอย่างเช่น PMF เนี่ยผมจะมีร้านหนึ่งที่ส่งให้อยู่นะเป็นร้านใหญ่อยู่นครนายกนะ ร้านนี้ผมรู้จักตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อเขานะจนตอนนี้เป็นรุ่นลูกมาบริหารจัดการนะก็เลยสานต่อให้ทางทายาทของครอบครัวเขาจัดการนะผมก็เลยติดต่อทำการซื้อขายกันจนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่เปิดร้านนะแล้วก็อามาลอนก็จะมีเซลล์วิ่งมาหาตอนนั้นทำสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้วได้เป็นบิลเขาเรียกว่าเป็นบิลเครดิตแล้วก็คือสามารถลงของก่อนยังไม่ต้องจ่ายตังค์เราสามารถโอนจ่ายทีหลังได้ตามเงื่อนไขบริษัทนะผมจำไม่ได้ว่าประมาณ45วันหรือ30วันนี่แหละจำไม่ได้แต่เขาจะออกบิลมาก่อนนะเอาของมาลง แล้วก็แบตอย่าง MF หรือว่าตัวบอสตัวนู้น ก็ส่งผ่าน dealer ที่ส่ง GS ให้ผมเหมือนกันนะแล้วก็ FB ผมวิ่งไปเอาที่อยุธยา แต่ว่าของหมดนานแล้วยังไม่ได้ไปเอาอย่างรุ่น 135 เนี่ยขายดี FB F135 นะ ที่จะขายได้ง่ายๆก็คือพวกมือสองนะมือสองก็เหลืออยู่หลายลูกนะ แต่ก่อนก็เยอะอยู่นะโอเคนะสำหรับการลงแบตเตอรี่นะแล้วก็อื่นๆอย่างเช่นปีนาโก้เพิ่งเอามาเหมือนกันฮะแต่ผมเอามาเป็นไซส์เล็กเดี๋ยวจะเอาไซส์กระบะมาลงสัก2ลูกนะ L กับ R นะเดี๋ยวลองดูเปิดตลาดดูก่อนเพราะว่าทาง ทำเลผมยังไม่ค่อยมีใครรู้จักแบตยี่ห้อปีนาโก้นะแต่ว่าทางตะวันออกเนี่ยรู้สึกจะเยอะนะเพราะว่า มีพี่น้อยเกตเวย์นะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะพี่น้อยเกตเวย์พี่น้อยแบตเตอรี่อ่ะแกขายอยู่นานแล้วล่ะตั้งแต่ผมติดตามแกก็ขายดีอยู่แหละเนี่ยยี่ห้อเนี้ยก็เดี๋ยวจะลองทำตลาดทางนี้ดูนะแล้วก็ MF ก็ยัง ทำตลาดได้น้อยอยู่เพราะว่าคือมันเป็นยี่ห้อรองของ Puma เนาะ MF แล้วก็ 3K 3K นี่ก็คือชัวร์ๆอยู่แล้วก็จะลงเป็นบางตัวอย่างเช่น Q90 ถ้าเป็น GS ก็จะเป็น Q85 นะแล้วก็ N55 ของ GS แล้วก็ Boss ตัวนี้ก็ลงเหมือนกันนะใช้ dealer ของนครนายกที่ผมกล่าวถึงนั่นแหละนะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะแล้วก็มี อีกหัวข้อนึงนะเดี๋ยวลูกค้ามานะครับสักครู่ สำหรับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมที่ส่วนใหญ่ที่เราจะลงขายเนี่ยเราก็จะต้องลงให้ครอบคลุมนะในทุกประเภทของรถ ที่มีอยู่รวมถึง การบริการนอกสถานที่ที่เราอาจจะได้รับโทรศัพท์จากลูกค้าเพราะว่าผมเปิด Google Business แล้วก็ปักหมุดที่ร้านไว้ด้วยเวลาลูกค้าจะเสิร์ชหาร้านแบตที่อยู่ข้างเคียงหรืออยู่ในบริเวณที่รถลูกค้ามีปัญหาอยู่เขาก็ปักหมุดหา ร้านแบตในรัศมี5กิโล3กิโลอะไรเงี้ยแล้วก็ปักหมุดในแมป นะเพื่อค้นหาอย่างเมื่อวานนะที่ผมไปเปลี่ยนนะอยู่ต่างอำเภอเลยนะ อยู่อำเภอเดียวกันแต่ว่ามันคนละที่เลยไปไกลมากแล้วก็ลูกค้าไปมีปัญหาอยู่ช่วงที่เขาจอดทำธุระใน ร้านสะดวกซื้อแล้วร้านแบตปิดหมดก็ search ใน area ที่กว้างขึ้นก็มาเจอร้านผมพอดีนะผมก็ไปเปลี่ยนให้เมื่อวานเป็นรถเก๋งซีวิกนะก็ไม่มีอะไรนะเป็นการบริการนอกสถานที่นะสุดแล้วแต่ว่าเราจะวางเงื่อนไขยังไงแต่ว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็การตั้งราคาการ บวกกำไรก็อยู่ที่ความพอใจแล้วก็ในส่วนของราคาในท้องถิ่นนะอาจจะมีบวกลบบ้างนิดหน่อยจากในเมืองก็มันจะต่างกันไม่มากส่วนใหญ่ราคาในเมืองก็จะ ถูกกว่านิดนึงราคานอกตัวเมืองก็จะแพงหน่อยแต่ว่าเราอาศัยเราได้ดูแลลูกค้าถ้าลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าอยู่รอบๆร้านเราเนี่ยไม่ไกลเนี่ยเขาเวลามีปัญหาเขายกมาหาเราง่ายกว่านะดูแลฟื้นฟูเติมน้ำกลั่นอะไรเงี้ย ก็จะได้ดูแลแบบทั่วถึงง่ายๆแต่ว่าถ้าลูกค้าขาจรส่วนใหญ่ก็ อย่างเช่นลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอ่ะแล้วแบตมาเสียอยู่ในสระบุรีที่ผมเคยเจอก็เปลี่ยนแล้วก็ปิดติดสติกเกอร์ให้เขาหมดแหละแต่ว่าเวลามีปัญหาเขาอาจจะโทรถามจากเบอร์ที่เราติดสติกเกอร์ให้เขาไปว่าแบตเตอรี่เขาเปลี่ยนมามีปัญหาแบบนั้นแบบนี้รถเขามีปัญหาจุดไหนอะไรยังไงเขาจะได้สอบถามเราได้ก็คือข้อดีของการที่เรา มีสติกเกอร์ติดไว้อย่างมือสองเนี่ย นี่เห็นไหม ผมจะใส่สติกเกอร์ไว้ให้หมดนะ ทุกลูกที่ขายไปนะมือหนึ่งมือสองมีประกันทุกลูกครับ ยิ่งมือสองเนี่ยยิ่งต้องดูแลให้เขาเป็นอย่างดีเพราะว่าคือปัญหามันเกิดขึ้นได้หลายจุดนะไม่ว่าจะเป็นระบบไฟก็ดีหรือตัวแบตเตอรี่เองก็ดีนะเวลาเกิดปัญหาแล้วลูกค้าต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะรวมถึงการไปบอกต่อเนี่ยสำคัญนะ คำว่าการบอกต่อเนี่ยสำคัญเลยนะถ้าร้านเราจะอยู่ได้ไม่อยู่ไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ฝีปากลูกค้าเป็นสำคัญเลยนะเขาบอกต่อเลยนะร้านนี้บริการอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็จะพูดต่อได้เลยนะเนี่ยดูหน้างานนี่มาอีกหนึ่งลูกนะครับเนี่ย หิ้วมาสดๆเลย วันนี้รับงานชาร์จหน้าร้านอยู่3ลูกนะเครื่องชาร์จทั้ง3เครื่องเป็นเครื่องหม้อแปลง รับงานเต็มนะสุดท้ายถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามา เพิ่มเติมอีกเราก็จะเอาเครื่องชาร์จอื่นๆเนี่ยผมจะมีเยอะเลยเครื่องมือนี่สำคัญนะ ทั้งทำแบตทั้งฟื้นฟูแล้วก็ชาร์จปกติก็มีบริการครบถ้วน ประมาณนี้โอเคนะ คร่าวๆน่าจะพอสังเขปนะได้เป็นแนวทางได้เป็นไอเดียได้เป็นความรู้ต่างๆ ในการเลือกนะแบตเตอรี่หรือ ในการเปิดร้านเป็นแนวทางที่จะทำอาชีพเสริมหรือเป็นรายได้หลักแบบผมนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ